ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี ในองค์กรหรือเรียกว่า หมู่คณะ พระพุทธศาสนา ได้เป็นองค์กรที่ใหญ่โต และเป็นคณะที่ใหญ่โต ทำไมจึงเป็นคณะที่ใหญ่โต เพราะว่าทั่วโลก พระพุทธศาสนามีอยู่ทุกมุมโลก และ ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็สามารถได้ผล เป็นสมถะเป็นวิปัสสนา ซึ่งเป็นคำสอนที่มีความจริง สามารถพิสูจน์ได้ ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของจริง พิสูจน์ได้ตรงไหน พิสูจน์ได้ตรงที่ พระองค์ทรงแสดงสัจธรรม สัจธรรมแปลว่าของจริง แล้วพระองค์ก็เติมหน้าสัจธรรมว่าอริยสัจธรรม อริยะแปลว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลส เพราะฉะนั้นของจริง ที่ปฏิบัติจริงสามารถทำให้กิเลสสิ้นไปได้ เพราะอะไร เพราะว่ารู้จักมูลฐาน รู้จักมูลฐานได้อย่างไร พระพุทธเจ้าแสดงว่าคนเราที่เกิดมาในปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักร วัฏจักรแปลว่าอะไร วัฏจักรก็แปลว่าความหมุนเวียน ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายก็เป็นไปอยู่อย่างนี้ เมื่อเวลาเกิดมาแล้วมีความประมาท เมื่อมีความประมาทตายไปก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานตายไปเป็นเปรตตายไปเป็นอสุรกาย เอ่อ ตาย กลายเป็นคนก็ไม่สมบูรณ์ยากจน เอ่อมี การพิกลพิการต่างๆนานา อันนี้เป็นผลของ การทำบาป ทีนี้ส่วนการทำบุญนั้น ก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันแต่ว่าบุญนั้นได้ช่วยบุคคล ไม่ให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ให้ไปเกิดในสัตว์นรกไม่ให้ไปเกิดเป็นเปรตไม่ให้ไปเกิดเป็นอสุรกายคือเขาเรียกว่าอบายภูมิสี่ตัดไป อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ อาศัยบุญเหล่านั้น ก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือว่าเรียกว่าชั้นสวรรค์ ชั้นสวรรค์นั้นมันมีอยู่หกชั้น ถ้าใครได้ไปเกิด ในแต่ละชั้นนั้นอายุก็ยืนยาวนาน แล้วก็มีความสุข ถ้าหากว่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์ อะไรเหล่านี้เรียกว่าอาศัยบุญ เพราะฉะนั้น สังสารวัฏคือความเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันต้องเป็นเป็นธรรมดาถ้ากิเลสยังมีอยู่ตราบใด กิเลสนั่นคืออะไร กิเลสนั้นมีอยู่สามกองที่ทำให้คนต้องเวียนว่ายตายเกิด ก็คือ ราคะโทสะโมหะ ราคะความกำหนัดยินดีโทสะความโกรธโมหะความหลง สามประการนี้ยังติดอยู่ในบุคคลผู้ใด บุคคลผู้นั้นก็ถือว่าจะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะกำจัดได้ เพราะฉะนั้น กิเลสทั้งสามกองนี้จะสามารถกำจัดได้จากการปฏิบัติ ในการปฏิบัตินั้นพระองค์ก็ให้ปฏิบัติอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ประการก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สามประการนี้ เรียกว่าเป็นหนทางที่เป็นอริยะหรือเป็นหนทางที่เพื่อไกลจากกิเลส แล้วเราจะ ปฏิบัติได้อย่างไรในเมื่อพระองค์แสดงไว้โดยย่อเช่นนี้ การที่จะปฏิบัติอริยสัจสี่นั้น ก็ปฏิบัติอย่างนี้คือ เมื่อทำสมาธิสมาธิเนี่ยเป็นบ่อเกิดของพลังจิต เมื่อสร้างพลังจิตมากคือด้วยการทำสมาธิ จะทำสมาธิกี่ร้อยกี่พันครั้งหรือกี่ร้อยกี่พันชาติก็แล้วแต่ มัน พลังจิตนั้นจะไม่สูญสลายจะไปฝังสนิทติดอยู่ในใจของบุคคลผู้นั้นทั้งชาตินี้และชาติต่อไป แล้วเมื่อบุคคลที่ทำสมาธิแต่ว่ายังไม่สำเร็จ ก็จะต้องตายแล้วเกิดมาใหม่สมาธินั้นหรือเรียกว่าพลังจิตนั้นก็ติดตนตามตัวเขาผู้นั้น เมื่อเมื่อสามารถทำจิตให้เกิดพลัง หรือว่าพลังจิตได้สะสมเข้าไปถึงขั้น หมายว่าถึงขั้น เมื่อถึงขั้นก็คือถึงเขาเรียกว่าจุดพลังอำนาจ จุดพลังอำนาจก็หมายถึงว่าบุคคลผู้นั้น ได้ทำสมาธิเต็มภาคภูมิ เมื่อเต็มภาคภูมิแล้วพลังจิตเนี่ยใหญ่มีกำลังมาก ก็พิจารณาอริยสัจพิจารณาอริยสัจอันดับแรกก็เรียกว่าพิจารณาทุกข์ทุกข์คืออะไร ทุกข์คือความเกิดแก่เจ็บตายใครเป็นคนเกิดแก่เจ็บตายก็ร่างกายอันนี้แหละเกิดมาแก่และเจ็บและตาย เมื่อพิจารณาเห็นจนกระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายแล้ว เอ่อเจริญให้มากกระทำให้มาก เอ่อ ก็จะต้องไปถึงสมุทัย สมุทัยนั่นคือตัณหาทั้งสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา พระพุทธเจ้าก็แสดงว่าสมุทัยควรละ เมื่อพิจารณาทุกข์เบื่อหน่ายแล้วจิตนี้มันก็ละละจากสมุทัยละไปทีละเล็กทีละน้อย ไม่ใช่ว่าละทีเดียวหมด ก็จะต้องมีการปฏิบัติละกันชาชาตินี้ไม่หมดก็ต้องต่อไป ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะ สมบูรณ์ ต่อไปเมื่อ พิจารณาสมุทัยได้แล้วก็ต้องเป็นนิโรธนิโรธแปลว่าความดับทุกข์ เมื่อบุคคลที่มาพิจารณาความ เบื่อหน่ายในร่างกายจนกระทั่งสามารถบรรเทา สมุทัยได้แล้ว จิตมันก็พ้นมันเหมือนกันก็คนกินข้าวอิ่มเนี่ย แต่ก่อนมันหิวพอกินข้าวอิ่มแล้วมันความหิวก็หายไป แต่ว่าต้องเข้าใจว่าที่เรากินข้าวเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้มันการมีการเติบโต การกินข้าว กินข้าวก็กินไปอิ่มไม่รู้ว่ากี่ครั้งกว่ามันจะโตขึ้นมาได้กว่ามันจะเป็นใหญ่โตขึ้นมาถึงป่านนี้ สมุทัยก็เช่นเดียวกันนิโรธก็เช่นเดียวกัน มันเกิดความดับทุกข์ขึ้นมานิโรธก็คือเหมือนกับความอิ่มอย่างเงี้ย เมื่อเราพิจารณา จนกระทั่งละสมุทัยได้แล้วมันก็เกิดนิโรธคือความดับทุกข์จิตมันก็ลดระดับ ความอยากนั้นลงไป ในที่สุดเมื่อเรารู้หนทางเช่นนี้แล้วก็องค์ที่ สุดท้ายก็คือมรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคก็คือการดำเนินจิตเนี่ยเรียกว่ามันถูกทางแล้ว ที่เราทำมาเนี่ยมันถูกทางแล้ว เราท่านก็บอกว่าภาวิโตพหุลีกโตเจริญให้มากกระทำให้มาก เมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากแล้ว ในที่สุด กิเลสที่มันมีที่เรียกว่าราคะก็จะหมดไปโทสะก็หมดไปโมหะก็หมดไปอย่างนั้นถ้าเรียกว่าสำเร็จ นะ ความสำเร็จนั้นมีอยู่สี่ขั้นตอนคือว่าสำเร็จพระโสดาบัน สำเร็จพระสกิทาคา สำเร็จพระอนาคาแล้วก็สำเร็จพระอรหันต์ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นสิ่งที่มีสัจธรรม และเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ เป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำได้เป็นสิ่งที่บุคคลควรทำ เพื่อความที่พวกเรา จะได้มีการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ไปถึงที่สุดทุกข์แล้วก็ถึงซึ่งพระนิพพานก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นของดีเป็นของวิเศษสุดยอดที่สุดสวัสดี
สาธุ